ใครอยากมีคิ้วตั้งอุยสวยแบบจ๋าต้องลองเจ้านี่เลยค่ะ เมจิกเซรั่มอัญชันสูตรผักบุ้งตัวนี้เนี่ย นอกจากทำให้คิ้วอุยสวยแล้ว ยังช่วยบำรุงคิ้วให้หนาขึ้น สาวคิ้วบางต้องลองนะคะ และยังสามารถนำมาปัดขนตาได้อีกด้วยนะคะ ใครที่ต่อขนตามาก็สามารถใช้ได้นะ เพราะจ๋าก็ต่อขนตามาเหมือนกัน ตัวต่อไปเป็นมาสคาร่าใส่เก็บไรผม นอกจากช่วยเก็บไรผมให้ไม่ฟูแล้ว ยังช่วยบำรุงให้ผมดกดำ เพราะมีสารสกัดจากอัญชัน โสม และรากชะเอม ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ และที่สำคัญวัยเรียนก็สามารถใช้ได้ ไม่ผิดกฎระเบียบแน่นอนค่ะสองตัวนี้ที่จ๋ามารีวิวเนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ อาจดูเลยว่าซื้อเองจริงๆ เมจิเซรั่มใสอัญชันเก็บไรผมเนี่ยราคาซองละ ห้าสิบเก้า บาท ส่วนเมจิเซรั่มอัญชันสูตรผักบุ้งราคาซองละ หกสิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีฟแอนด์บอย Shopee หรือ Lazada นะคะ